คุณบาทแล้วถ้าเป็นตาสองอันเนาะ เอาแล้วพี่น้องของเขา ครับ เหนียวขนาดเลย มีผัด ผัดถั่วงอก ตอบแซ่บ ไข่ต้ม ไข่ต้มครับ ไข่ต้ม วันนี้มีไข่ต้ม งอก ข้ามข้าวเหนียว วันนี้กินข้าวเหนียวหน่อย โอ้ ไข่ออกห่วยๆ เลย ไข่ ไข่ ไข่ต้ม โอ้ แนวมันเหนียวตัวน โอ้ย น้ำมะขาม มากินได้ไข่ขาว ว่าสนอก เดี๋ยว คนเมียกินเขา มาแบบเมียมาละเอิ้นเมียมากินข้าวเมียมาซื้อไก่ย่างหาแล้ว
อยากกิน กับตำไทยเมื่อวานนี้แซ่บแซ่บแซ่บอยู่บ่
อืม
จะสิว่าหวานพอ
มันหวาน
ตอนแรกอะมันอร่อยอยู่แล้วคราวนี้เธอมากว่าเธอจะมา
อืม ไก่ย่างห้าดาว
มันอุ่น
มาเด้อพี่น้องเลย
ผมเลย
แซ่บๆน้องกัน
แล้วก็ไปจ่ายค่าน้ำก็เลยเลย
กินไข่ขาวเนี่ยกินไข่แดง จัดให้เต็มที่เพราะกินข้าวเวลาเดียว ที่หนึ่ง6 โมง
เอ้ยมันคือ
หืม อืม น้องมัน ไอ้เมียมากินน้องมัน ข่อยมากินน้องเมียแต่เมียบ่มีน้อง
ขับรถโอ้ยขี้ฝุ่นเข้าตาขนาดเลยยามนี่
หมวกกันน็อกไม่ใส่มา
ไปทางนี้ไม่คิดว่าจะออกถนนใหญ่
แซ่บพี่น้องเลย ได้ซื้อไปถุงพวกสองถุงพวกก็มีเนาะ
หน้าลำซับไหน
ไปบัวแม่ครับ
แต่ต้องไปเอาตอนเช้ามันเลยอร่อย
ไปให้ต่อยเดียวให้ สู่ลูกสู่หลานกิน มันเขา แซ่บเลยเนาะ บดเขาบอกมันเนี่ยเขาบอก
บ่เอา
อืม ครับ ช่วงปีมัน
หอม กินเลยมันมีทั้งสอง
ว่ามันสัตว์จังเลยมัน
จากน้ำมัน
ทับผลิตผลิตมา
มันซับแล้วมันจะซับให้น้องมันขาด
อืม
ไหม ทำไมไม่มีไทยไข่เค็มมาอยู่นี่
นี่น้องเรื่องก็
มันจะไทยเฉย
ตำไทยไข่เค็ม
ๆอร่อย
อร่อย
เพราะว่านางรองส่วนมากจะไม่มีรสชาติเหมือนกรุงเทพ ตำไทยก็จะใส่ถั่วตามถั่วพ่อ อืมข้าวโพดไม่ใช่ ข้าวหอมเจ้าดิ
ฮะ
ข้าวหอมเจ้า
ใครบอก
เสียงลูกค้ามาเอง
มา มา 4,500 กูขายได้ เดี๋ยวกูต้องบอกว่าที่อยู่ผมอีก300เขาก็เลยลดให้100นึง
โอนเหรอ หรือเขาต้องไปจ่ายนู่น
เงินสด เงินสดนะเดี๋ยวจะไปจ่ายนู่น ให้200แล้วกันเพราะเขาลดผมไป100นึง เดี๋ยวจะเงินไปทำบุญหนูไปเลยแบบ ทีมงานไม่แล้วปวดขั้น ปวดไตกันมัน
พอมาเจ้าไปให้บุญ
มา เกือบยิ้มแล้วพี่น้องเลยย่างไปย่างมา
ทอดอีหยังนี่ บ่แม่นเหนียว
งามมกขาด
ปากงามบ่เฮาว่าเอ็นมัน
ปากงาม
ตำไทยไข่เค็ม
ข้าว
นักสู้กันข้าวเหนียว ตักเอาไปแล้วเมื่อวัน เมื่อบานวันเสาร์ ข้าวเหนียว
เออ แบบนี้
ข้าวค่ะมันแข็งไม่บอกที่เห็น
กินข้าวใคร
มันข้าวบาติมัน
ไม่หรอวะ
ข้าวบาติแล้วเหาะมันอ่อน ไปเฮ็ดงานได้กินข้าวของเขาค่ะ
โอ้ เฮ็ดตัวทีตัวแดงน่ะ
เมื่อไหร่ก็สีให้
ครับ
แล้วเลยเป็นข้าวขี้ร้ายเป็นข้าวแซ่บๆแต่ก่อนก็บ่เอา
บอก
เว้าแนวนั้นแนวนี้
บอกว่าเศร้า ไม่เห็นหน้าแกเลยวันแกไปไหนมา
อันนี้ข้าวขี้ร้าย ค่ะ
รู้จัก
ไปอยู่กับร้าน
อิ่มหมดพี่น้องไหมอิ่ม
เบิ่งลม
รถมันนานแรงนะ
ต้อยก็ว่าครึมๆหรือว่า
อืม อยู่เหรอพี่น้องเอ้ย
นี่จะกินก่อนค่ะ
กินอาหารครบหาหมู่มาเลย เหลือปลาบนนั้นครบ เอาไหม ขาดปลามาเนี่ย ยังเยอะเกิน กินอาหารเนี่ยครบ5 หมู่
เธอต้องกินเนื้อหน้าอกมันไก่
โอเค แซ่บ กินเขาก็เมียมันนี่แซ่บ โอเคพี่น้อง
ฉันกินปลาท่องโกหมดตัวหนึ่งเมื่อเช้า
ใช่ป่ะ เจ้าเห็นมันจะกินปลาต้องโกไม่บอกกินข้าวเลย ทำนี่ละพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ใบมะกรูดจวดคือเก่า